ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกุกกอกนะคะ เช้านี้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ
พระจะมาแล้ว
อืม เตรียมของใส่บาตร ไปดูวันนี้คืออะไร <laughs> นี่สังขยาฟักทองที่เราทำ เราก็จะทำเป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นเพราะว่าพระ
เอ้ย
พระหลายองค์มากนะคะ พระแปดองค์นะทุกคน ทั้งหมดก็จะเป็นที่เก้าองค์
โอ้ยหนู ปากมันแห้งมาเลยจึง
ถ้าในลิปมันนะ อืมนั่นนะความเช
ในเราฝันนี้
อืมไปไปยืนที่ฝั่งนั้น โอ้วันนี้ ใส่เดี่ยวยายกองไม่ออกมาเนาะวันนี้เนาะ ว่าเลิฟแต่งตัวแต่เช้าแท้เลิฟ
เลือกหรืออ่านนั้น
ฮะ โอ้โอกัสบ่ นึกว่าเลิฟ อธิษฐานก่อนสัก
แล้ว
อืม
เสร็จแล้วตอนหลังเสร็จแล้ว
อธิษฐานอะไร
อธิษฐานให้เรียนเก่งๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม ไปหาไปไปกินข้าวกันเนี่ยกินข้าวเตรียมตัวไปโรงเรียน เนี่ยเราเตรียมกับข้าวแต่เช้าให้น้องพลอย เพราะว่ารถมาแต่เช้ามาก อันนี้คือเราย่างกันเมื่อคืนเลยนะต้องอุ่นเอา มันชิ้นน้อย แม่ชิโทรตามด่วนมีอะไร อาเซอร์ถือผลสรุทั้งหลัง มันเปะบ่ มันเปะแล้วมันถือผลอ่ะนะ ไม่เจ็บตีนละยางเนี่ยเด้ เออ
พอดีมี เอฟ ซี ฝากตังมาให้
โอ้ ข่าวดีแต่เช้า
แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะยายชีไม่ได้บอก
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ยายชีก่อนนะ
อืม โอเคนะคะขอบคุณยาชิที่เป็นสะพานบุญให้ค่ะให้พรพ้นนะลูก
ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่ให้ตังหนูหนึ่งห้าร้อยบาท ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน ขอให้องค์ปู่บริจิตรคุ้มครองคุ้มครองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะ
ให้ให้น้องพลอยกับน้องแอดมิน
อ๋อให้น้องพลอยกับน้องแอดมิน
เออ
เออสองอาหลาน
ใช่
ขอบคุณน้องมากนะคะก็ เดี๋ยวโทรถามย่าอาชีอีกทีว่าเป็น
ใช่
เอฟ ซี จากไหนนะคะหรือว่าเพื่อนไม่ประสงค์ออกนามเดี๋ยวก็จะไอ้นั่นอีกทีนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ความรักความเมตตาแอดมินน้อยแล้วก็น้องพลอยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ
แม่อยู่นั่นน่ะ
เอ็มครับ
หูไปอันรอดมาแล้ว
ชื่อเลย <laughs> เอ็ดเพออันนั้นน่ะ ไม่ได้ไปซื้อมะขามบ่ฮะ พ่อค้ามะขาม
พ่อไปแล้วค่ะ
อนาคต <laughs> พ่อค้าในอนาคตได้เฮ้ยนั่นน่ะฮะ
รักดี
โอ้ โอ้ย
ทำอะไรคะหลบมุมค่ะ เตรียมหลบมุม
เดี๋ยวพฤษภานี่ก็ได้ไปโรงเรียนแล้วเนาะเอ้ยได้ไปดินน้ำมูแล้ว
ซ้อมไปโรงเรียนแล้ว
เออ
ไปโรงเรียนอีกไหมวันนี้น่ะโอ้ตาย
โอ้ตาร้อนเลย
อ่ะลงดีๆ
โอ้ย
ไปโรงเรียนไหมวันนี้น่ะ
ไปค่ะ
ไปไหมลูก พี่เออไปกับพี่ชีไหม
ชั่วโมงหนึ่งครับ ไปกับพี่ชีเปล่าไปโรงเรียนเปล่า
ไปไหม ไปเล่นของเล่นอยู่โรงเรียนพี่ชีไหม
เอ้ย
เยอะเลยนะ
คักแล้ว โอ้ย
โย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  อ่ะเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกมา
โอ้ดอกไม้งามแต่
จุ้มฉ่ำ
อืม
ต้นผักชี
ปีนโอ้ยเรื่องปีนนี่สุดยอด รถไหล
รถไถ ขับรถไถเลย ขับรถไถเลยเอ็มอ่ะ อืม ได้แล้วแอดบันได้ตัวแทนขับรถไถแล้ว อืม <laughs> นี่ลักอายด้วยเฮ้ย
อ๋อว่าจะไปส่งอยู่นี่
ฮะ
ตกเบียนตกไม่เอาครับไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ขึ้นแล้วนะไม่ขึ้นแล้วไป ลงละลงมา
ดอกกุหลาบ
อืม
วันวาเลนไทน์
กินนั่นแหละ ดอกจิ๋ว อะ ไปอ้วนไปกินข้าวได้ลูกหรือรถโรงเรียนมา อืมเป็นไง เหงาแล้วอยู่คนเดียวหืม หืม เจ้าเฉาก๊วย อืมน่ะรถกูมาแล้วมาไวมาก เดี๋ยวข้าวให้กินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆแต่เขาเริ่มอ้วนแล้วนะตอนนี้ เอออ่ะ เหงาโดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อนแย่งกินอาหาร <laughs> โอ้เดี๋ยววันนี้ตอนกลางวันเนี่ยอาบน้ำให้มันก่อน ฟ้าวแท้
ค่ะ
อืมไป โอ้ยรถยังไม่มาต้องมารีบซื้ออะไร ฮะ
แม่คุณ
อ่ะมาแล้ว ต้องรีบตอนเช้า ได้ไม่ทัน เอาเพื่อนขึ้นแล้วบ่ ฮะ โอ้ยายไหมได้ขนมห่อใหญ่เลย <laughs> โอ้ โอเค อ่ะยายกอง ไปแล้วนะคะ ทุกเช้าก็จะมีรถโรงเรียนนะคะ มารับเนาะ ทุกเช้านะเราไม่ต้องไปส่งแต่ก่อนก็คือพ่อแม่ต้องไปส่งแต่ทีนี้ก็เพื่อนก็บริการรับส่งนะช่วงเช้าช่วงเย็นเนาะก็สบายไปบางวันที่เราติดธุระช่วงค่ำเราไม่มีเวลาไปรับเนาะนะคะก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนและคุณครู กินมดบตเดียว <laughs> เฮ้ย มันถือซ่อนอาหารแล้ว อ่ามาอีกรอบนะคะ อาหารหมดแล้วนะเหลือแต่ข้าวโอ้โหขี้อาหารจริงๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ